สวัสดีครับ อ่ากลับมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับ อ่า Spyderco ตัวใหม่ ใหม่ของผมเก่าของหลายๆคนนะครับผม อ่า ตัวนี้ชื่อว่า Lil Sub Hit เหรอ Love Sub Hill หรือ Sub Hit H I L T เดี๋ยวต้องไปเปิดดิกดูนะครับผม อ่า ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็น ตัวเล็กของอีกรุ่นหนึ่งชื่อว่าวาโรทอนมั้งวาโรทอนถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ตัวนี้มันเป็นตัวเล็กเล็กกว่าตัวนั้น ตัวนั้นเนี่ย อ่า ใบมีดเนี่ยสี่นิ้วเลย ตัวนี้เนี่ยต่ำกว่าเยอะนะครับ ตัวนี้มีดรู้สึกอยู่ที่สามนิ้วกว่าเอง สามนิ้วประมาณสามนิ้วนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นระบบ Liner Lock นะครับ แต่ว่าให้ดู องค์ประกอบภายนอกกันดีกว่า องค์ประกอบภายนอกของตัวนี้เนี่ย สังเกตดูมันเป็น จี สิบ แต่ว่ามันทำให้มัน smooth มากขึ้นสำหรับ จี สิบ ตัวนี้นะ อ่า มันจะไม่ใช่ จี สิบ แบบว่า อ่า เขาเรียกว่า Polish จี สิบ ก็คือทำให้มันดูแบบลื่น smooth ดูดีอะครับผม อ่า มี ลาย อ่า เขาเรียกว่าตัดกับสแตนเลสตรงนี้ด้านบนกับด้าน ด้านตรงกลาง มันดูลงตัวดีครับ ด้านหลังเนี่ย back spacer ก็ใช้ จี สิบ เหมือนกันนะครับ อ่า ผมเปลี่ยนคลิปนะ เป็นคลิปของ เอ็ม เอ็กซ์ จี นะครับผม อ่า เนื่องจากผมชอบ Deep Carry คลิปนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะเปลี่ยนคลิปมันเนี่ย ปกติมันจะมา Standard อ่า เป็นคลิป Standard สีดำ ผมว่ามันเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ก็ดูสวยดีนะครับ อ่า ดู ดูดีเลยล่ะนะครับ อ่า พอเป็น liner ปุ๊บเนี่ย การ flick ของมัน flick ง่าย <laughs> flick ง่าย ปิด ผมว่ามันก็ smooth ดีนะ อ่า แค่มันจะไม่สามารถทำ drop shut ได้นะครับผม drop shut อย่างเงี้ย จืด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 เนี่ย มันจะทำไม่ได้นะครับ ผมยังไม่ได้ไปลองเล่นกับไอ้ตัว อ่า pivot ตรงนี้นะ ผมยังไม่อยากรื้อมันออกมาดีกว่า อ่า ว่าให้ง่ายเลย เพราะว่า อ่า ไม่มั่นใจว่าด้านในมันเป็นยังไง ก็เลยยังไม่กล้ารื้อมันออกมา อ่า ถ้าเกิดว่ารื้อออกมากลัว ประกอบออกไปแล้วความไหลลื่นไม่เหมือนเดิม เอาไว้ที่มัน ให้มันหนืดกว่านี้ก่อน ถึงเวลาแล้วค่อยว่ากันนะครับ สำหรับตัวนี้ อ่า ผมว่างานมันสวยนะครับ ของ Spyderco เนี่ย อ่า คือ Spyderco เนี่ยต้องเป็นรุ่นหนึ่งเลยดีกว่าที่ อ่า เป็นยี่ห้อหนึ่งเลยดีกว่าที่มีดเขาหลากหลายมากนะครับผม มีให้ตัวเลือกของลักษณะของใบมีดการเปิดปิดเยอะมากทั้ง Liner Lock Frame Lock Compression Lock Back Lock โอ้โห เยอะมาก ตัวนี้เป็น Liner Lock แล้วก็ทำงานออกมาได้ดีมากครับ อ่า หลายๆคนบอกว่าคงจะไม่ชอบไอ้ตัวฮัมตัวเนี้ย ตัวที่มันโผล่ขึ้นมาตรงเนี้ย แต่ผมมองว่ามันก็ดูดีนะ คือถ้าเกิดไปอยู่ในยี่ห้ออื่นเนี่ย มันก็จะไม่มีไอ้ตัวนี้มาให้หรอก แต่พอมันอยู่ในยี่ห้อ Spyderco มันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาไปอีกแบบหนึ่ง ผมว่ามันก็ดูดีนะครับ อ่า ตัวเนี้ยมันทำ อ่า แล้วก็จะมี thumb stud ซึ่งผมไม่สามารถ fix กับ thumb stud ได้เลย ผมว่าองศามัน องศามันไม่ใช่ ยังไม่เหมาะสำหรับผมนะสำหรับตัว thumb stud ตัวเนี้ย อ่า ผม fix กับไอตัว Spidey Hole เนี่ย ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ thumb stud ตัวเนี้ยมันเอาไว้สำหรับล็อกด้านหลัง นี่มันจะเข้าล็อกตรงนี้พอดี สังเกตดู อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพอมันล็อกมาตรงนี้มันจะเหมือนกับว่าเป็นทำให้แน่นขึ้นเวลาใช้งานนะครับผม อ่า โอเค การจับตัวนี้ก่อน การจับตัวนี้ผมว่ามันก็จับเหมาะมือดีอะครับ อ่า มือผมใหญ่ด้วย แล้วพอมันเป็นลักษณะของโค้งๆลักษณะนี้แล้วก็ด้ามค่อนข้างใหญ่เนี่ย จับได้เหมาะมือมาก แต่ว่ามันไม่เขาเรียกว่าไงนะ อ่า มันมีดมันไม่บางเนอะ เพราะฉะนั้นเอาไปใช้งานจริงเนี่ยสำหรับผมนะ ผมไม่ได้ใช้ป้องกันตัว ผมไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้ ผมใช้สำหรับ อ่า ตัดกล่องซะเยอะนะครับ ตัดกล่องตัดนู่นตัดนี่ซะเยอะ มันอาจจะไม่ได้เหมาะ อ่า แต่ว่าความสวยของมันมันก็กินกินในเรื่องนั้นไป <laughs> ยอมไปนะครับผม อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป อ่า ก็ขอจบคลิปแต่เท่านี้ละกันนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบตัวนี้ก็ลองหาดูนะ ตอนนี้มือสอง อ่า พวกตามพวก eBay อะไรพวกเนี้ยครับ มือสองก็คงยังมีอยู่นะครับผม อ่ะ และยังไงก็ อ่า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ ขอบคุณมากครับ